และ turn สุดท้ายแล้วครับ เอาแล้วคะแนนแบบไล่เลี่ยกันมากครับ turn สุดท้ายของซีเนียร์ครับ
จ่ายเงินนะพี่
วัดกันตรงนี้เลยครับต้องได้เงินและต้องมากพอที่จะชนะด้วย
ต้องจ่ายเงิน สิบ สิบ
อ่าสวัสดีครับนะฮะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Dice Kingdom Special Tournament สองพันยี่สิบสอง ต้องบอกว่าการแข่งขันครั้งนี้นะเป็นการร่วมมือระหว่าง Bitkub Chain นะครับผมกับเกม Dice Kingdom นั่นเองครับในการจัดทัวร์นาเมนต์สุดพิเศษแบบนี้ขึ้นมานะครับ และวันนี้ก็อยู่กับผมเช่นเคยนะครับ ผมแม็กกี้นั่นเองครับ
สวัสดีค่ะไอรินค่ะมาจากช่องไอริน Channel ค่ะ
โอ้โห น้องไอรินอ่าเราเตรียมตัวมาพร้อมขนาดไหนยังไงบ้างครับไอริน
ก็พอได้ค่ะ
พอ
ก็ฝึกอยู่บ้างก็เล่นมาแล้วก็ประมาณสักสองสามเกมได้ค่ะ
โอ้โหอ่างั้นถามสั้นๆง่ายๆคิดว่าเราจะชนะไหมเข้ารอบไหมวันนี้
หนูว่ามันก็ต้องมีเปอร์เซ็นต์ชนะบ้างแหละแต่มันก็ต้องอยู่ที่ดวงด้วยหนูว่านะ
อ๋อโอเคโอเค
ใช่
เป็นสายถ่อมตัวนิดนึง
ใช่
<laughs> อ่ะก็ต้องขออนุญาตไปพูดถึงวิธีการเล่นเกมนี้กันสักนิดหนึ่งนะครับในส่วนของ Dice Kingdom นั่นเองครับผม Dice Kingdom นะครับเป็นเกมเศรษฐีในรูปแบบของ nft นะครับที่มาพร้อมระบบการใช้การ์ดแบบเรียลไทม์นะครับแล้วก็มีช่องเหตุการณ์ แปด สี แปด แบบด้วยกันนะฮะแล้วก็ไอ้ระบบ chain การ์ดเรียลไทม์เนี่ยก็มีไว้ใช้เพื่อพลิกสถานการณ์กันแบบ turn ต่อ turn เลยทีเดียวนะครับแล้วก็กติกาการเล่นคือจะผลัดกันทอยนะในหนึ่งเกมเนี่ยเล่นเข้าเล่นได้สามคนด้วยกัน อ่าการทอยผู้เล่นคนที่หนึ่งทอยผู้เล่นคนที่สองทอยคนที่สามทอยทอยครบสามคนปุ๊บเนี่ยก็จะนับเป็นหนึ่ง turn เราเล่นอย่างนี้กันไปวนจนครบเจ็ด turn และคนที่ได้เงินเยอะที่สุดนะในอ่าหลังจบเจ็ด turn เนี่ยก็คือผู้ชนะเกมนั้นนั่นเองเกมนั้นนั่นเองขอถามหน่อยหัวเราะอะไร
อยากชนะ
อยากชนะ
อยากชนะโอเคโอเควันนี้รู้หรือยังว่าเราต้องไปประชันฝีมือกับใคร
พอรู้แล้วค่ะ
พอพอรู้แล้ว
พอรู้แล้ว
คิดว่าอีกสองคนเขาเป็นยังไงบ้างครับ
ก็น่าจะเก่งมั้ง
<laughs> ก็น่าจะเก่งมั้งโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปพบโฉมหน้าค่าตาของอีกสองท่านดีกว่านะครับ
ใช่
ว่าวันนี้เป็นใครบ้างครับไปดูกัน เย้เปิดกล้องมาพร้อมครับวันนี้อ่าสวัสดีครับ สวัสดีอีกสองคนด้วยครับผมซีเนียร์เกมมิ่งกับธานอส
โอเคครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับโอเค
ครับ
อ่าเป็นไงบ้างครับซีเนียร์วันนี้เตรียมตัวมาพร้อมไหมครับ
พร้อมครับผม
โอ้โห
พร้อมที่มาล้มสองคนนี้
อ้าวนี่โอ้โหชอบจริงๆต้องมีคนอย่างนี้นะมันถึงจะได้สนุก <laughs> อ่า
ผมก็เล่นมาก็ไม่เคยแพ้เหมือนกัน
ไอ้โอ้โห
นอบน้อมไว้ก่อนค่อยคุยทีหลัง
รับน้องไปก่อน
นอบน้อมไว้ก่อนค่อยคุยทีหลัง
รับน้องไปก่อน <laughs> หัวเราะที่หลังดังกว่าอ่ะทั้งสามคนตรงนี้น่าจะพร้อมแล้วเนาะเพราะงั้นเดี๋ยวเราให้น้องไอรินสร้างห้องกันเลยดีกว่านะครับเราจะได้ไปเริ่มเกมแรกกันครับ
เอามาแล้วครับ
อ่าโอเคของซีเนียร์นี่มากับตัวละครหนูนะครับแล้วก็ธานอสมากับกระต่ายออกกระต่ายโอ้โหหน้าว่าห่าจริง <laughs> อ่าส่วนของน้องไอรินก็มากับตัวแพะนั่นเองครับเนี่ยที่เป็นตัวละครของเจมส์ลาฟาอ่ะไปเลยดีกว่านะไอรินพร้อมไหมพร้อมแล้วก็ไปเลยครับเกมแรกใช่ครับกดนั้นเลยปุ่มสีเขียวครับผมจะรออะไรล่ะ
พร้อมค่ะ อันนี้เลยใช่ไหม ตื่นเต้นเหมือนกันนั่นน่ะ
ตื่นเต้น <laughs> ไม่ต้องตื่นเต้นเกมเล่นง่ายๆสบายๆ
โอเค
เออเน้นแบบว่าทำบุญมาเยอะแค่นั้นพอ
โอ้โหทำบุญ
ปกติชีวิตชอบทำบุญหรือเปล่า เจ้าคิดหนักอย่างนี้ <laughs> น่าจะน่าจะแย่แล้ว
ทำอยู่ทำอยู่บ้างค่ะ
ทำอยู่บ้างโอเคโอเค
เอ๊ะทำไมเงินผมน้อยจังอะ
อ่าไม่ต้องตกใจสิเนี่ยนะครับไอเรื่องเงินเงินตั้งต้นเนี่ยมันขึ้นอยู่กับ stat ของเรานะครับอ่าที่เงินตั้งต้นน้อยเนี่ยมันอยู่ที่อ่า แป๊บนึงนะพี่ขอดูก่อนมันอยู่ที่มันจะอยู่ที่ stat ของตัวละครแต่ละคนเนี่ยเงินเดือนจะตั้งต้นไม่เท่ากันมันอยู่ที่ stat เลยนะครับแต่ว่าตัวเราอาจจะไป stat เยอะอย่างอื่นเช่นเงินเดือนเยอะนะครับผ่านครบหนึ่งรอบก็จะได้รับเงินเดือนเยอะกว่าชาวบ้านอะไรอย่างนี้นะครับหรือว่าอาจจะมีโบนัสตอนที่ไปลงช่อง chain card อะไรอย่างนี้ครับมันจะมีคูณเงินที่ได้เพิ่มขึ้นด้วยอะไรอย่างนี้นะครับ อ่าหรือว่าอาจจะไปเก่งเรื่อง dice control หรือว่า gauge control อะไรอย่างนี้มันแล้วแต่ตัวละครแพ้แล้วมาถึงยังไงไอริน ลบแสนแปดครับตายแล้วแล้วเราไปตามเขาทำไมครับ
เสียเลย
เออไอรินเพิ่ง turn หนึ่งนะครับลำดับการทอยต่อเป็นธานอสธานอสยังไงทำไมตั้งใจเล่นขนาดนั้นครับเล็งอะไรไว้
<laughs> เล็งเงินอย่างเดียวครับผมมาเล็งเงินอย่างเดียว
โอ้โหคูณสองด้วย
โอเคแล้วตกช่องได้เงินด้วยเนี่ยแล้วตรงนี้เป็นคูณสองนะครับเพราะว่าตอนแรกไปตกช่องเดียวซีเนียร์แล้วตอนแรกซีเนียร์คือยังไม่มีคูณนะพอเราตกไปก็เลยกลายเป็นคูณสองแล้วธานอสมาตกเพิ่มอีกเนี่ยกลายเป็นคูณสามแล้วตอนนี้ถ้าใครตกช่องเดียวก็จะได้คูณสามนั่นเอง
ธนอสธนอสตกตกที่ดินผมได้ไหม
<laughs>
โอเคครับอ่า ไอรินโอ้โหได้ช่องของขวัญครับผม
โอ้ยอ๋อ
บวกไปห้าหมื่นเจ็ด
ได้ดีได้ดี
อืม
เงินยังพอๆกันอยู่นะมีธานอสนั่นเองที่ไปเงินนำอยู่แปดแสนเก้าแล้วซีเนี่ยเสียเงินครับผม
วิ อ้าว ไม่เสียครับไม่เสียครับ
โอ้โห แล้วเนี่ยการ์ดของซีเนี่ยครับ
การ์ดก็ดี
เป็นการ์ดพิเศษประจำตัวไดเซอร์ของซีเนียนะครับเนี่ยได้การ์ดเปลี่ยนเป็นบวกนะครับก็คือเปลี่ยนเงินที่เสียนั่นเองกลายเป็นบวกแล้วใช้เงิน หกเปอร์เซ็นต์ ที่มีของตัวเองจ่ายไปเป็นค่าใช้การ์ดอ่ะธานอสได้ห้าแต้ม ตกช่องของขวัญครับของขวัญเนี่ยจะได้ทอยอีกรอบนึง
การ์ดมันเยอะจัง
อ่ายิ่ง
เกินได้ห้าวะ
ยิ่งถ้าแต้มออกสูงก็ยิ่งขโมยเงินชาวบ้านเข้ามาเยอะนั่นเองครับของขวัญ โอ้โห ออกสิบสองนี่ไงได้ไปคนละสามหมื่นสามพันครับเล็งดีๆ
โหเบิร์น
ออกสิบไปลงช่องเสียเงินครับไอริน
ใหญ่
โอ้โห
เราทำอะไรหน่อยไหมเรามีการ์ดอยู่อ่ะอ่าโอเคการใช้การ์ดป้องกันก็คือออกมาปุ๊บ คนถัดไปเนี่ยจะไม่สามารถใช้การ์ดต่อจากเราได้เลยอ่าเป็นหนึ่งการ์ดที่ไว้ป้องกันตัวเองมันจะกันไม่ให้เขาออกจากหลังจากนั้นนั่นเอง แล้วอย่างนี้ใครมาคูณสี่อะไรซ้ีเนียร์ครับทำอะไร
โอ
ซีเนียร์ทำอะไร
อ่า
อ้าวแล้วมีคนหัวเราะคิกคักอยู่ข้างๆผมครับออกการ์ดแบ่งเงินไอริน
ขอหน่อย
โอ้ยคูณเยอะดีนักไอรินครับขอแบ่งไปครึ่งหนึ่งและเงินกลับมาเป็นหนึ่งล้านครับนี่ไอรินครับอ่าสิบแต้มเสียเงินอีกแล้วไอริน
โอ้ โดนปล้น
มันยังไงช่วยบอกพี่ทีมันยังไงโอ้โหแล้วแสนห้าครับ เอาไหมใช้เลยไหมใบเนี้ย
ใช้ไปเลย
เออเฮ้ย
ผมช่วย
เฮ้ยเฮ้ยกดผิด
ฮะ
ผม
เออ
เอา
ช่วย
เอามีคนช่วยยายายาเอา
เอา โอ้โหกดผิดคิดว่าของศัตรูเป็นของตัวเองโอ้โห
โอ้โห เฮ้ย แล้วอยู่ดีทั้งสองคนก็เหมือนไม่อยากชนะครับ
เอาโห
ขอบคุณมากๆนะคะ
คือเมื่อกี้เริ่มจากไอริน
เอามันเปลี่ยนมันเปลี่ยนของคนอื่นเป็นของตัวเองไม่ได้หรอ
ไม่ได้ฮะอ่าความสามารถของการ์ดทุกใบนะมันจะ
สวยละ
โอ้โห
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 ไม่เป็นไร
ไม่
โอ้ย
เพราะฉะนั้นเมื่อกี้อ่าขออนุญาตอธิบายครับมาจาก turn ของไอรินที่ไปตกช่องเสียเงินเราเสียเงินไปแสนห้าปุ๊บซีเนี่ยดันใช้การ์ดเปลี่ยนเป็นบวกกลายเป็นว่าเปลี่ยนค่าลบของเราที่ที่ไอรินเป็นเจ้าของ turn เราจากลบแสนห้าก็เลยกลายเป็นบวกแสนห้านั่นเองแล้วตอนนี้เราไปทำอะไรมาทำไมเงินเหลือล้านเดียว
ค่ะ ขโมยหรือเปล่า สองคนนั้นขโมยหรือเปล่า
เราไปทำอะไรมาฮะ
หนูยังไม่รู้เลยนะ
มัวมัวเดี๋ยวพูดอยู่ธานอสทำอะไรเมื่อกี้
ผมไปคูณให้คนเงินเยอะสุดจ่ายสองเท่า
อ๋อ นี่มีเหลี่ยมมีเหลี่ยมอ่ะโอเคครับตรงนี้ไอรินตกช่องได้เงินแล้วก็เพิ่มเงินตรงนี้เข้าไปโอ้โห
โอ้โห
ได้เน้นๆอีกสองแสนครับแบบนี้พลิกอ่าอ่านำขึ้นไปอีกนะเป็นล้านสี่แล้วครับและมัน turn สุดท้ายแล้วด้วยครับอย่างนี้ไอรินเหมือนจะชนะนะเกมแรกครับเพราะว่าซีเนี่ย
โอ้โห
ตกช่องเสียเงินคูณสี่เรียบร้อย
เอาอีกแล้วเหรอ
ชัดเจนครับว่าไอรินชนะเกมนี้แน่นอนนี่ฮะไม่เน้นพูดเยอะนะ
เอา
โอ้โห มาถึงเปิดตัวได้อย่างสวยงามครับเก็บเกมแรกไป
โอ้การ์ดดีการ์ดดี
อ
เราได้
โอ้โ
่า
การ์ดดี
ห
การ์ดดีด้วยนะมีบลัฟกันแล้วนะครับ
ไม่ดีต่อตัวผมอะแต่
ลอง อืมอ่านะครับมาถึงอ่ะเปิด turn ด้วยทางด้านธานอสก่อนนะครับเป็นคนเดินคนแรกครับผมลำดับการทอยเต๋าเนี่ยหนึ่งสองสามเนี่ยจะเรียงเหมือนเดิมนะครับขึ้นอยู่กับอ่า ไอ ดี ของ dicer นั่นเองเลขน้อยก่อนได้ทอยก่อนนะครับอ่ะลำดับที่สองเป็นของไอริน ไปลงช่องได้เงินตรงนี้คูณสองด้วยครับบวกไปหนึ่งแสนสอง
โอ้ไกลด้วยโอ้รู้เลข
ไปครับรูเล็ตชอบรูเล็ตหรือเปล่าซีเนี่ยชอบเสี่ยงดวงหรือเปล่า
สีแดงปะ สีแดงปะ
ชอบเขียวอะ
ชอบเขียวนะฮะแล้วออกเป็นเขียว
เอ้ยเขียวอ่ะ
โอเค สี่หมื่น
โอ้ทำไมได้แค่นี้เองอ่ะ
อ่าได้ช่องน้อยไง
โอ้น้อยไปอ่ะมันน้อยไปอ่ะ
อ๋อ
โอ้ ยกลับมา turn ที่สองของธานอสครับผม สิบสองโอ้โหคนนี้รีบเดินไปไหนครับ
เบิ้ล
ไปได้เงิน แน่แต่ตรงนี้ไม่มีคูณนะบวกไปหกหมื่นครับโอเคครับไอรีนครับสิบแต้มไปตกช่องของขวัญครับช่องของขวัญก็อย่างที่บายไปเนี่ยจะได้ทอยเต๋าอีกรอบหนึ่งเพื่อสุ่มจำนวนเงินที่จะขโมยเงินไปจากอีกสองคนนั่นเองได้เก้าแต้มนะยิ่งเลขสูงคือยิ่งได้เยอะนะครับในนี้ออกเก้าแต้มถือว่าสูงทีเดียว นะเนี่ยทำให้ไอรีนคือเป็นอันดับหนึ่งแล้วและตรงนี้สิเนี่ยไปเสียเงินจ้า
โอ้โห
ลบห้าหมื่นเล็งช่องไหนอยู่ธานอส นี่ไงเสียเงินโอ้ย โอ้โหคนนี้เขาสั่งได้เว้ยซีเนี่ย
อุ้ยแสนว่ะอุ้ยแสนว่ะ
โอ้โห และออกการ์ดเป็นช่วยจ่ายสองเท่าครับ
ฮะ
โอ้โหเนี่ยการ์ดเฉพาะตัวของธานอสนั่นเองครับเนี่ยการ์ดมัน
อ๋อ อ๋อผมไม่โดนผมไม่โดน
อ่ามันเป็นหนึ่งในการ์ดพิเศษก็คือความสามารถจะคล้ายกับการ์ดช่วยจ่ายก็คือเราเสียเงินเท่าไหร่แบ่งออกไปครึ่งหนึ่งให้คนที่เงินเยอะที่สุดช่วยเราจ่าย
อ๋อ
อ่าแล้วทีนี้พอไอ้เป็นการ์ดพิเศษแบบนี้มันจะสองเท่าคือแบ่งไปเท่าไหร่ปุ๊บคูณสองเท่าให้คนที่โดนอีกอ่าถ้าว่าเมื่อกี้คือเราเลยโดนไปลบหนึ่งแสนนั่นเอง เนี่ยฮะแต่ว่าไม่เป็นไรเรายังอยู่ที่หนึ่งอยู่
เอ้ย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 ไม่ใช่ละ
ไปมาตกบ้านหนูหน่อย
เอ้ยเฮ้ย
โอ้ย
หูยแล้วอย่างแม่นครับเนี่ยไอริน
โอ้ อะไรมันจะซวยขนาดนี้
บ้านเรามีอะไรน่าไปทำไมซีเนียร์เขาถึงไปเที่ยวบ้านเรา
อันนี้ก็บอกไม่ได้นะ
เออ
<laughs> เออตามไปติดๆนะไอรินโอ้โห
โอ้เขียวอีกทำไมทุกคนได้เขียวกันหมดเลย
เออ <laughs> บวกเป็นสองแสนหกแล้วไม่มีใครทำอะไรเลยครับว้าว
อยากทำนะแต่ไม่มีการ์ด
ไม่มีการ์ด
<laughs> ทำอะไรไม่ได้ครับดูจากบนมือแต่ละคนอ่า ไอรินได้เจ็ดไปตกช่องเงินเดือนครับตกช่องนี้นะครับได้รับเงินเดือนเป็นสองเท่าจากที่ปกติจะได้นั่นเองครับโอเคทิ้งไปหนึ่งใบครับ ออกสิบเอ็ดไปลงช่องของขวัญเนี่ยแล้วลงช่องอ่ามันจะมีช่องเหตุการณ์อยู่สองแบบนะที่จะไม่ได้ใช้การ์ดนะครับก็คือช่องของขวัญกับช่องที่ดินนั่นเองที่ลงปุ๊บเราจะไม่ได้ใช้อ่าการ change การ์ดกันนะครับเนี่ยแล้วเราไปตกช่องของขวัญบ่อยตกช่องที่ดินเงี้ยการ์ดเรามันเลยล้นไงเพราะเราไม่ค่อยได้ใช้การ์ดโอ้โหเอาแล้วครับ turn ที่หกนะตอนนี้ครับ ไอรินขึ้นนำเป็นอันดับหนึ่งจะได้เกมที่สองแล้วตกช่องได้เงินคูณสี่
เพราะการ์ดเราไม่มีเลยวะ
อ่า เอาห้องนี้ อ่ะตรงนี้ครับซีเนี่ยไปเดินผ่านธานอสก็ขโมยเงินมาและตกช่องของขวัญครับตรงนี้โอ้โ
โอ้ ย โอ้ยสองแสนแปด
อุ้ย
ห
โอ้ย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 
เฮ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ยแล้วธานอสร่วงไปอยู่อันดับสามเลยครับโดนซีเนียแซงแล้วตรงนี้เข้าสู่ turn สุดท้ายครับผมธานอสทอยแล้วได้เงิน้คูณสี่ครับแต่ไม่น่าจะพอให้แซงไอรินนะครับ
โอ โอ้โอ
เฮ้ย้ เฮ้ยทำอะไรฮะ โอ้โหเพิ่มเงินไป
การไม่ขึ้น
โอ้โหบวกห้าแสน
ถึงแล้วเนี่ย
แต่
เอ้ย
โอ้
โอ้โห
เกินไป
แล้วกลายเป็นล้านห้ากลายเป็นอันดับหนึ่งเลยครับ
เออ เอ้าเสียเงินอีก
เสียเงินตายแล้วโอ้โหเมื่อกี้
โอ้ยโอ้ย
โอ้ป้องกัน
โอ้โหแล้วออกป้องกันแต่ไม่ทันนะซีเนียร์ใช้เพิ่มเงินมาก่อนครับเลยโดนเพิ่มไปอีกเจ็ดหมื่นห้าครับ
โอ้
โอ้ใช้ไม่ทัน
ตายแล้วเนี่ยเขาแกล้งเรานะซีเนียร์
ใช่
จดเอาไว้
ใช่ใช่
เออ
เอ้ยผมอยากได้ที่สอง
ใช่
แต่เมื่อกี้ลืมบอกไปนิดหนึ่งเราลืมแบ่งเงินธานอสหรือเปล่าเรามีการแบ่งเงินอยู่ว่า
อ๋อใช่เหรอ
เออ
เฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่าอย่าเฮ้ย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 
อันนี้เหรอ
เฮ้ยเอาเปล่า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 ใช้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 
เฮ้ยเฮ้ยไม่ทันแล้ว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 
นี่ไงใช้ไปดิ แบ่ง
ไป
อืม
เงิน
เฮ้ยแซง
ซีเนียแล้วแซงหรือเปล่า
โอ้พี่จูจูดิพี่จูจู
โอ้โหแล้วไม่
โอ้
โอ้โหแพง
ไอ้แซงแล้วแซงพอดีครับเรียบร้อยไอรีนพลิกกลับมาชนะโอ้โห
โอ้โห
สองเกมติดครับไอ้รินนี่ฮะโอ้โหไม่เน้นพกขิงมาเยอะนะแต่ว่ามาแบบเงียบๆนะน่ากลัวจริงๆคนนี้
โอ
ถ่อมตัว
ถ่อมตัว อ่าทั้งสองคนนะเป็นกำลังใจให้ทางด้านซีเนียร์กับทานอสกันสักนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าตอนนี้ไอรินเนี่ยนำไปแล้วสองแต้มนะฮะอีกสองคนยังกินไข่อยู่เลยเท่ากับว่าไอรินได้อีกเกมหนึ่งคือเข้ารอบเลยนะ นะครับทอยไปตกที่ดินครับผมของธานอสและตามมาด้วยไอรินไอรินไปตกช่องของขวัญได้เก้าแต้มครับโอ้โห ทอยเก่งตลอดตรงนี้โอเคบวกไป แปดหมื่นหกพัน ครับอีกสองคนลบคนละ สี่หมื่น
ปึ๊บ
เสียเงินครับเนี่ยฮะ
โอ้โห เฮ้ย
เฮ้ยมีมีการ์ด
โอ้โห
เสียเท่าไหร่
ห้าหมื่น
ไม่อยากเสีย
แล้วนี่ไงห้าหมื่นก็ไม่
ไม่อยากเสีย
ใช้ก่อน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 
ยอมอ่ะ ห้าหมื่น
ห้ามเสียเงินสักบาท
ห้าหมื่นก็ไม่เอาแล้วเหรอกล้อง
ไม่เอาแล้วพี่เราไปแล้วห้าหมื่นก็ไกลเลยนะ
<laughs> โอ้โห ตายแล้วตายแล้วและสิบสองตามไปเสียเงินกันรัวๆครับสองหนุ่มของเราตรงนี้
อุ้ยเสีย
<laughs> ยังไงแล้วธานอสลบไปหนึ่งแสนครับตายแล้วไอรินหวาน
การหนูไม่ขึ้นเหรอ
หวานหวานเลยไหมเกมนี้ แล้วเนี่ยแล้วเราโอ้โหคนอื่นเขาเสียเงินกันเราได้เงินอยู่คนเดียว
มีทรงแล้วมีทรงแล้ว
คิดว่าไง
ธนวัฒน์ธนวัฒน์เอาดิธนวัฒน์
อย่า
ไม่มีเลยพี่ไม่มีอะไรเลย
อย่า
การ์ดผมไม่มีอะไรเลยอ่ะ
เอาแล้วธานอสเอาหน่อยดิ <laughs> ตาซีเนียร์อีกรอบนึงครับ แปดแต้มไปรูเล็ตครับคนนี้โอ้โหผู้ชายคนนี้ก็ชอบเสี่ยงดวง
เออ ดูเลย
ชอบเสียงตัว
เขาชอบทำอะไรเสี่ยงๆนะอ่าโอเคแล้วไปไปขโมยเงินธานอสมาด้วยนะ
อื ม โอ
โอ้้
ยแจ็คพอตครับ
อุ๊ยอุ๊ย
แจ็คพอตแตกครับบวกสองแสนสี่หวานหวานโอ้โ
โอ้ โอ้
โอ้โห
เพิ่ม
ห
ย
เงินด้วย
ออกไปก่อนละกัน
โอ
ออกไปก่อนละกั้น
หนึ่งล้านหนึ่งแสนครับซีเนียร์โอเคครับธานอสหนีเข้าเส้นชัยไปก่อนหนึ่งรอบครับได้เงินเดือนไปแล้วก็ตกช่องได้เงินครับ โอเคเพิ่มเงินมาอีกแสนสองครับตรงนี้ อ่ะเพิ่มเงินอีกแล้ว
เพิ่มเงินเก่ง
ยังอยู่ที่สามอยู่เลยนะไอริน แต่เขาจะแซงแล้วสิบสิบสองไปตกช่อง
เอ้ยนะผมมีเยอะ
ของขวัญโอ้โหคนนี้เขาเก่งเรื่องของขวัญจริงๆโอเคเดี๋ยวรอบนี้ได้สองแต้มครับ นิดเดียวครับบวกสี่พันแปดแค่นั้นเอง
น่ารักใช่
ครับอ่ะโอเคครับตรงนี้ซีเนี่ยบอกชอบเลยโดนเดินนำแบบนี้นี่ฮะ
อืม
ปาดไปหนึ่งคนปาดไปสองคนโอ้โห
เรียบร้อยขโมยขโมยขโมย
อิ่มอิ่มครับไอ้หนูตัวนี้มันอันตรายจริงๆโอเคแล้วแบกเงินไปครับไอรินขอหน่อยขอหน่อยโอเคครับจบ
ขอหน่อย
turn สามไปเป็นที่เรียบร้อยเข้าสู่ turn สี่ครับผม
เมื่อไหร่ turn หกเนี่ย
<laughs> อยากจบเกมแล้วเหรอซีเนีย
อยากจบแล้วอ่ะ
อยากจบแล้วนะโอเคไปตกช่องของขวัญตรงนี้แล้วคูณสามด้วยออกเจ็ดแต้มครับธานอส โอเคครับคูณสามไปตรงนี้ลบห้าหมื่นเจ็ดครับตัวเองได้แสนหนึ่งว้าวธานอสธานอสแต่ยังอยู่ที่โหลอยู่นะธานอส <laughs> โอเคไอรินครับตกช่อง
ผมแซงตอนจบหรือแซงตอนจบ
อ๋อเดี๋ยวดูตอนจบทีเดียวอ่าตกช่องได้เงินครับได้การ์ดเพิ่มหนึ่งใบพร้อมเงินเดือนสองเท่า ตามมาเป็นอันดับสองนะครับไอริน
โอ้โหมีแซงเอาอีกแล้วรูเล็ตอีกแล้วรูเล็ตอีกแล้ว
โอ้โห
รูเล็ตอีกแล้วครับอุ้ยแต่เมื่อกี้เราได้เขียวแบบแรงสุดเลยนะ
แดงปะ
หาคนช่วยจ่ายผมไม่ต้องละ
โอ้ โห
โอ้โห
รอบนี้มากับดวงจริงๆซีเนียร์
โอ้ รอบนี้เขียวอ่ะ
เออโอ้โหแล้วไปล้านห้าแล้วครับซีเนียร์ครับ turn ที่ห้า
turn ห้าแล้ว turn ห้าแล้ว turn ห้าแล้ว
turn ห้าแล้วฮะ แปดครับและลงช่องเสียงกับธานอส
อุ้ย คูณสี่
ธานอสตั้งใจเล่นหน่อยดิ ธานอสมีอะไร
นั่นแหละนั่นแหละ
อ่า
โอเคช่วยจ่ายสองเท่าอุ้ยอุ้ยอุ้ยอ้าวแล้ว อุ้ยแล้ว
โอ้โหทำไมทำไมผมโอ้โห
อ่าแล้วตรงนี้
สามแสน
ซีเนียซีเนียออกการ์ดช่วยจ่ายเนี่ย
ผมอ่านสามใบ
และแล้วอย่างที่พี่บอกไปนะครับการ์ดมันจะมีผลต่อเจ้าของ turn อ่ามันจะมีผลต่อเจ้าของ turn เท่ากับมันเป็นการใช้ช่วยธานอสจ่ายนั่นเองมันเลยแบ่งเงินของที่ธานอสเสียไปให้ไอรินนะครับนะก็เลยโดนลบไปสามแสนกว่าเต็มๆนะธานอสคุณยังไงเมื่อกี้
ไม่เป็นไรผมยังที่หนึ่ง ผมยัง ยัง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 มีโอกาสอยู่
เมื่อกี้ เมื่อกี้ที่ทำคือเราช่วยช่วยไอรินเหรอครับไปแกล้งไปแกล้งซีเนียร์ทำไมครับ
ไปที่หนึ่ง
ขอขโมยขอขโมยสิบสองสิบสองโอ้โหเจ็บเอ้ยโอเค
แล้ว แล้วเนี่ยโอ้โห ได้อ่าโอเคซีเนียร์ได้เงินครับแล้วเนี่ยการช่วยของธานอสเมื่อสักครู่นี้ครับทำให้ซีเนียร์กลายเป็นอันดับสองเลยครับและ
อืม
turn สุดท้ายแล้วครับเอาแล้วคะแนนแบบไล่เลี่ยกันมากครับเงินของไอรินกับซีเนียร์ส่วนธานอสไม่ต้องพูดถึงครับ
อ่ะเราช่วยหน่อย ช่วยหน่อย
ธานอสต้องช่วยหน่อยแล้วเออกล้องขอความช่วยเหลือ
ฮึ
ได้สองหมื่นโอเคธานอสบอกไม่ต้องเล่นนะเกมนี้
โอ้โห
ขอขอขอแล้วกัน
โอ
ขอหน่อย้
ยขอหน่อยครับ
เอาหมดตอนเนี้ย
สี่หมื่นเก้าก็เอาอะซีเนียร์บอกครับแล้วเพิ่มเงินให้ตัวเองครับธานอส โอเคเพิ่มเงิน้ไปโอเค
โอ ย
ธานอสบอกโอเคมีการ์ดใช้เล่นไปเลยนะแล้วมา
โอ้ย
turn ของไอรินแล้วครับสำคัญมาก turn นี้จะชนะเลยไหมสามศูนย์ไปตกช่องได้เงินคูณสี่ด้วยครับเอาแล้วครับเรียบร้อยเลยหรือเปล่าครับ
โอ้
โอ้โหคูณสี่
โอ้โหคูณสี่
โห
ไม่มีการ
เรียบร้อย
แล้วผมอ่ะ
โอ้โห
เรียบร้อยเลย
ได้เธอไหม
ได้ครับ turn สุดท้ายของซีเนียร์ครับ
จ่ายเงินนะพี่
วัดกันตรงนี้เลยครับต้องได้เงินและต้องมาก
ลงจ่ายเงิน
สิบ
พอที่จะชนะด้วยสองแต้มตกช่องเงินเดือนคูณสองไม่พอ
สิบ โอ้โหสอง โอ้โห
โอ้โหแล้วอดไปขโมยเงินเขาด้วยครับเนี่ยได้น้อยเกินไปและ เรียบร้อยเป็นไอรินชนะสามศูนย์เลยครับโอ้โหอะไรกันนี่กลุ่มนี้ไอริน
ทำไมผมแพ้ทุกเกม
ค่ะ
มีอะไรอยากจะพูดกับสองคนหน่อยไหมครับ
ไม่มีค่ะ
<laughs> สุดท้ายก็ยังไม่มีเหรอ
ยังไม่มี
ให้ผลลัพธ์เป็นคำตอบนั่นเอง